ครับก็สวัสดีครับ มา ดูวิถีดูการ เป็นอะไรล่ะเขาเรียกเป็นเป็นอะไรเนี่ย <laughs> ถึงแม้คุณจะสวยงามถึงแม้คุณจะ พยายามเจริญเติบโตมากแค่ไหนนะครับกับสิ่งที่คุณจะได้พบจะได้เจอถ้าหากว่าคุณเดินทางในทางที่ผิด <laughs> จริงหรือเปล่าใช่หรือไม่ มาดูกันนะครับ นั่งไปนั่งมาก็เลยมองเห็นแวบๆนะครับเนี่ยดูสิอ่านี่คืออ่า เริ่มต้นของเขานะครับ อาจจะอาจจะไม่เห็นการที่วางไข่อาจจะไม่เห็นการที่จะออกจากไข่มาเป็นหนอนนะครับมาอ่านะครับอ่านี่ครับ มาเป็นหนอนอย่างนี้นะครับ นะนะครับ แล้วก็ กว่าที่คุณจะแปลงร่างเป็นอย่างอื่นนะครับอาจจะใช้เวลาสัก เจ็ดวันแปดวันนะครับในการที่เราจะ ทำนะใช่ไหมแต่ว่าแต่ว่า เมื่อเป็นแปลงร่างเมื่อเป็น ตัวสุดท้ายของความที่คุณเป็นนะครับ ก็มันจะเข้ามาสู่การที่เป็นความสวยงามนะครับ เห็นจะเห็นหรือเปล่าเนี่ยครับ นี่เขาเรียกว่าเดินทางผิดหรือเปล่า โอ้ยไม่เห็นซะด้วย แต่เขาก็จะกระพือปีกให้เราชมอยู่มั้งเห็นไหมเนี่ย ครับ อยู่ตรงไหนเนี่ย หาไม่เจอนะครับเขาไม่กระพือปีกนะครับเดี๋ยวเราจะเอาลงมาดูครับว่าจะเป็นยังไง โดนกักโดนขังนะครับ ความสวยงาม ของคุณกว่าคุณจะได้มาเป็นตัวตน จริงๆนะครับ เราจะมาดูกันครับว่าเขาจะออกไปได้หรือไม่นะครับ เดี๋ยวเราจะ พยายาม ตั้งกล้องให้ดูนะครับว่าเขาจะออกได้หรือไม่นะครับ เป็นผีเสื้อนะครับแต่ว่า เข้ามาอยู่ผิดที่เดี๋ยวจะหาอุปกรณ์ในการที่จะถางให้เขาก่อนครับเขาจะออกได้ไหมนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวดูข้างในก่อนครับ ให้ดูว่าโดนขังมาตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับ นี่ครับ นี่ครับผีเสื้อ ตัวเล็ก นะครับโดนขังตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะครับ อ่า <laughs> เอ่อเข้าไปได้แต่ออกไม่ได้นะครับ ก็ไม่รู้แหละว่าคุณเข้าตั้งแต่เมื่อไหร่เนาะ เพิ่งจะเห็นนะนั่งไปนั่งมาก็ดูนะครับ หลังจากที่ตัวเอง โดน อะไรเหมือนกันนะครับในสิ่งที่ ดูดูกระพือปีกสวยๆด้วย <coughs> ถึงจะสวยงามแค่ไหนนะครับ การที่คุณเดินทางผิด <laughs> อ่านะครับ อ่าเข้าในสิ่งที่อ่าหาทางออกไม่เจอ <laughs> ก็ต้องต่อสู้กันต่อไปว่าจะไปแบบไหนจะอยู่อย่างไรเนาะเออเอาครับมามามาออกมานะครับ เราก็จะให้ชมกันว่าเขาจะออกได้ไหมถึงขนาดเราเปิดอ่าปากให้แล้วนะครับเนี่ยเป็นอ่า อ่าเป็นกระชังที่เราไปใช้ลงแหนะครับแต่ว่าเอาไปห้อยไว้แล้วเขาก็ ไม่รู้หลงเข้ามายังไงนะครับ โอ้ยคุณ ขากล้องทำไมถึงไม่ค่อยอยู่เนี่ย จับดีๆก็ไม่ได้นะครับ ไปดูกันว่า จะออกได้ไหมนะครับ เพิ่งจะเห็นนะครับ เข้ามาในสิ่งที่ อาจจะหลงหลง <laughs> ไม่มีอะไรกินนะครับข้างในแต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเข้าไปยังไงนะครับ หลงทางผิด <laughs> เข้าไปผิดที่ผิดทางก็เลยอาจจะโดนบ้าง <laughs> เล็กๆน้อยๆจากการที่คุณ เดินทาง <laughs> เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นนะครับการเดินทางของเราเราไม่รู้หรอกครับว่าจะพบจะเจอแบบไหนอย่างไรเนาะ ไม่กระดิกด้วยเขย่าเขย่าก็ไม่กระดิกด้วยนะครับ นะ เรามาดูกันครับว่าเขาจะออกได้ไหมนะครับ <laughs> เปิดปากให้แล้วออกมาเร็วๆออกมา ต้องใช้ไม้แหย่หรือเปล่าเนี่ย มาเร็วๆมามามา หาไม้แหย่ดูสิ ออกมา เร็ว ออกมา เร็วที่ เออเออนั่นนะครับไปแล้ว <laughs> ว่าจะหาทางออกเจอนะครับเราต้องช่วยนะครับ นี่ครับ อ่า อ่า นี่ครับ จะเห็นกันไปเนี่ยใบไม้บังหรือเปล่านะครับ โอ้นี่ไงเจอแล้วนะครับ ว่าจะหาทางออกเจอ <laughs> ธรรมชาติธรรมชาติครับเดินทางผิดมันก็เป็นงี้ครับ มันก็ไม่ต่างเราครับวิถี ของการที่อยู่รอดต้อง เดินทางให้ถูก ไม่ว่าคุณจะคิดดีอย่างไร แต่อาจจะผิดทางผิดที่ <laughs> เนาะคนเรา เออเห็นผีเสื้อก็เป็นบ้าไปได้เนาะคนเราเนาะ <laughs> นะครับ น้อยหนาก็ พอมีลูกให้ได้ ชมอยู่นะครับเนี่ย ไม่ดกเลยปีนี้นะครับติดไม่เยอะนะครับน้อยหนาผมปีนี้นะครับ กำลังค่อยๆว่านไปครับ แต่ละปี อ่า อ่ะพอแค่นี้แล้วครับกับการที่เราจะได้พบได้เจอกับ สิ่งที่ เป็นอะไรล่ะเป็นอะไรก็ไม่รู้แหละ <laughs> ทำให้เราได้ดูได้เห็นแล้วก็เกิดความคิด <laughs> บ้าๆนะครับให้ทุกคนได้ชมกันว่าสวยงามเยอะแยะมากมายสวยงามคิดดีแต่บางครั้งบางทีเดินผิดที่ผิดทางก็อาจจะเป็นแบบนี้นะครับท่านทุกคนทุกท่านครับ